วันนี้เดี๋ยวเรามาทำแลบเคมีกันอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีกัน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำแลบกัน เราชั่งนี่กันเนาะ นี่ทุกคนในก็ตวงอะไรนะ ตวงสามแล้วเราจำชื่อไม่ได้เนาะนี่เราตวงมา3บีเกอร์เนาะแล้วก็เหลืออีกบีเกอร์นึงแต่ว่าเอาแบบเจ็ดโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตวงกัน ทุกคนตอนนี้เราก็มาชั่งแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะเนี่ย 0.1 กรัมเนาะโอเค
มีฟองและเป็นสีเหลือง ทำปฏิกิริยากัน นี่นะคะ แล้วก็เป็นขั้นตอนที่เราจะไปล้างกันเนาะ
Okay.
นี่ก็คือคนของเรา หน้าดิแบบ เรียบร้อยค่ะทุกคนโอเคค่ะคนตอนนี้ก็คือทำแบบเสร็จแล้วแล้วก็เลิกเรียนแล้วเนาะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับละก็ติชมได้นะคนก็คือมันไม่มีสาระหรอกอันนี้เป็นการที่เราถ่าย เล่นๆเนาะโอเคก็ไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย